ทีนี้ข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากก็คือจาคะ จาคะที่แปลว่าบริจาค โดยมากจาคะเรามักจะนึกถึงว่าบริจาคสิ่งที่เป็นวัตถุ ให้ทรัพย์สินเงินทองเข้าของ นั่นก็ดีหรอก แต่ไอ้จาคะที่สำคัญที่สุดทำได้ยากที่สุด ถ้าทำได้แล้วความทุกข์จะลดลงตามลำดับ ก็คือจาคะกิเลส จาคะความโลภออกไปซะ จาคะความโกรธออกไปซะ จาคะความหลงออกไปซะ ดูใจของเรา เราเป็นคนขี้โกรธหรือเปล่า ขี้โกรธทีไรมันก็ร้อนทุกที จาคะมันออกไป พอจะโกรธก็แก้ไขด้วยลมหายใจเป็นต้น เอาลมหายใจไล่ความโกรธไปก่อน แล้วก็มองเห็นความเป็นอนิจจังของความโกรธ เพราะความโกรธนี่มันก็ไม่เที่ยง โกรธมาตั้งหลายครั้งแล้ว มันก็ไม่ได้อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจาคะมันฝึกจาคะความโกรธมันออกไปเสีย ฝึกจาคะความโลภมันออกไปเสีย ลองว่าแหมเราอยากได้ไอ้นี่ ได้ของอันนี้มามาก เราชอบมาก ผลไม้ชนิดนี้เชอรี่ออสเตรเลียเงี้ย เอาละแบ่งให้เพื่อนก็กินซะบ้าง แบ่งให้คนอื่นก็กินซะบ้าง อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่ง นี่เป็นวิธีฝึกเล็กๆน้อยๆ คือจาคะ อยากได้อะไรลองแบ่งปัน ให้เกิดความรู้สึกที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ก็เป็นการฝึกจาคะความโลภ ทีนี้จาคะความหลงนี่ลำบาก เพราะไม่ค่อยจะมองเห็นว่าไอ้หลงนี่มันคืออย่างไร อย่างที่ว่าแล้ว ก็ต้องศึกษาเรื่องของนิวรณ์3ตัวหลังนั่นแหละ ว่านี่แหละคืออาการของความหลง ประเดี๋ยวก็หดหู่เหี่ยวแห้ง อ่อนเปลี้ยเพลียใจ ประเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ ประเดี๋ยวก็ลังเลสงสัย เอาปัญญาเข้ามา ให้มองเห็นทันที แล้วก็จาคะ ทั้งกิเลส ทั้งตัณหา ทั้งอุปาทาน ออกไป ถ้าจาหมั่นจาคะอย่างนี้เรื่อยๆ ความทุกข์ก็มีแต่จะลดลงลดลง จนหมดได้ในที่สุด และในขณะที่ทำจาคะอย่างนี้เราก็จะค่อยๆมีสติสมาธิปัญญาทันต่อผัสสะ มันจะติดต่อเนื่องกัน แล้วก็จะควบคุมผัสสะได้ด้วย
ครับวันนี้ให้2สูตรนะฮะสำเร็จรูปไปปฏิบัติกันนะครับ
ขอให้ทำจริงๆ
ครับ